สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสมการกำลังสองตัวแปรเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนี้ย คืออะไร สมการกำลังสองตัวแปรเดียว คือสมการที่มี x เป็นตัวแปร และมีรูปทั่วไปเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 เมื่อ a b และ c เป็นค่าคงตัว โดยที่ a ไม่เท่ากับ 0เดี๋ยวเราไปดูหน้าตา สมการกำลังสองตัวแปรเดียวกันนะคะ 4x กำลังสองลบ4เท่ากับ 0 อันนี้ก็เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว x กำลังสองบวก 4x บวก 5 เท่ากับ 0 อันนี้ก็เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเช่นกัน1ส่วน3 x กำลังสองบวก 6 เท่ากับ x อันนี้ก็เป็น สมการกำลังสองตัวแปรเดียวเช่นกัน เดี๋ยวเราไปเรียนกัน อันนี้เป็นรูปทั่วไปใช่ไหมคะ ของรูปทั่วไปของสมการเชิง ไม่ใช่สมการเชิงเส้นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 จำหน้าตานี้ไว้นะ a b และ c เป็นค่าคงตัว มี x เป็น ตัวแปร เดี๋ยวเราไปดู อันแรก x กำลังสองบวก 4x บวก 5 เท่ากับ 0 อันนี้อยู่ในรูปทั่วไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหากันว่า a คือใคร b คือใคร c คือใคร a หนูก็ไปดูว่า a เนี่ยมันอยู่หน้าใครคะ a นี่อยู่หน้าใคร x กำลังสองแล้วก็ไปดูหน้า x กำลังสองของเรา หน้า x กำลังสองของเราคือใครคะ 1ใช่ไหม หน้า x กำลังสองของเราคือ 1หน้า x กำลังสองของเราคือ 1 ดังนั้น a ของเราก็คือ 1 ต่อไปไปดู b บ้าง b ของเรา มันอยู่หน้าอะไรคะ หน้า x ใช่ไหม b ของเราอยู่หน้า x แล้วก็ไปดูซิหน้า x ของเราคืออะไร หน้า x ของเราคือ 4 ดังนั้น b ของเราก็เท่ากับ 4 ไปดู c c มีตัวแปรไหมคะ c ไม่มีตัวแปร ดังนั้น c ของเราก็จะเป็นแค่ตัวเลขธรรมดาก็คืออะไรคะ 5 เขียนยากนิดนึงนะแป๊บนึง ดังนั้น c ของเราคือ 5 แป๊บนึงนะลบก่อน ดังนั้น c ของเราคือ 5 พอได้ไหม a ของเราจะอยู่หน้า x กำลังสอง แต่สมการของเราต้องอยู่ในรูปของทั่วไปก่อนนะ a ของเราจะอยู่หน้า x กำลังสอง b ของเราจะอยู่หน้า x ส่วน c จะเป็นแค่ตัวเลขไม่อยู่หน้าตัวแปรใด เราไปดูอันที่สองบ้าง 2x กำลังสองลบ 2x ลบ 7 หาค่าของใครก่อนหาค่าของ a ก่อนนะ a ของเราบอกแล้วว่ามันจะอยู่หน้า x กำลังสองมาดูซิหน้า x กำลังสองของเราเนี่ยตรงเนี้ย หน้า x กำลังสองของเราตรงเนี้ยคือใครคือ 2 ดังนั้น a ของเราก็คือ 2 ต่อไปหา b b ของเรา คือใครเอ่ย b ของเราจะอยู่หน้า x ถูกไหม b ของเราอยู่หน้า x แต่เครื่องหมายของเราเป็นลบใช่บวกไหมไม่ใช่ เราลองเขียนใหม่ซิเราก็จะได้บวกกับ ลบ 2x เรามองออกยังว่า b ของเราคือใครตอนนี้ b ของเราคือ ลบ 2 b ของเราคือลบ 2ต่อไปไปหาค่า c ซิ c ของเราเป็นตัวเลขเครื่องหมายข้างหน้า c คือบวก ของเราคือใคร7ใช่ไหม7เป็นตัวเลขแต่ข้างหน้าเราเป็นลบใช่เป็นบวกไหมไม่ใช่เราลองเขียนใหม่ซิบวก ลบ 7ครูลืมไปลืมสอนเช็คใช่ไหมลองเช็คซิบวกคูณลบได้อะไรคะได้ลบได้สมการได้เครื่องหมายนี้ไหมได้ ดังนั้น c ของเราต้องเป็นลบ 7ต่อไป x กำลังสองลบ25เท่ากับ 0หาค่า a ก่อนเลย a ของเราต้องอยู่หน้า x กำลังสอง แล้วหน้า x กำลังสองมี a ไหมคะ มีเพราะเขาไม่เขียนมา a ของเราคือ 1นั่นเองดังนั้น a คือ 1ต่อไปหา b สิมี x ไหมในที่นี้มี x ไหมไม่มีแต่ให้เรารู้เลยว่า b ของเราเนี่ยบวกอยู่กับ 0คูณอยู่กับ x ยกกำลัง 0มีค่าเป็น มีค่าอะไรคะ มีค่าเป็น 0ดังนั้น b ของเราก็มีค่าเป็น 0 c คือตัวเลขของเราคือใคร25แต่หน้า25เป็นเครื่องหมายบวกยังเราก็ต้องทำให้เป็นเครื่องหมายบวกก่อนดังนั้น c ของเราคือ ลบ25บวกคูณลบเป็นลบดังนั้น c ของเราคือลบ25พอมองออกไหม พอมองออกไหมเอ่ย พอได้แล้วเนาะลองไปดู การแก้สมการบ้างการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยวิธีการแยกตัวประกอบ วันนี้เราจะมาใช้วิธีการแยกตัวประกอบก่อนเอาแบบง่ายๆก่อนเนาะ วันนี้เอาแค่ง่ายๆก่อนให้นักเรียนพอเข้าใจก่อนไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างแรก x คูณอยู่กับ x ลบ1เท่ากับ0สมการกำลังสองตัวแปรเดียวอีกฝั่งหนึ่งต้องเป็น0เท่านั้นและอีกข้างหนึ่งจะเป็นพวกตัวแปรและก็ตัวเลข ที่กระทำกันอยู่ ฝั่งขวาก็จะต้องเป็น0เท่านั้นและจะต้องเป็นเครื่องหมายเท่ากับเท่านั้นเครื่องหมายอื่นได้ไหมไม่ได้ถ้าเป็นเครื่องหมายอื่นเราจะเรียกว่าอสมการแต่ในที่นี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ สมการ ฝั่งขวาของเราต้องเป็น0เท่านั้นนะคะ เราจะมาแก้สมการโดยการแยกตัวประกอบก่อน แก้สมการคำว่าแก้เราต้องการหาค่าตัวแปรอะไรคะ ตัวแปร x ของเรา x ของเราเนี้ยมันจะมีค่าคือเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองไปหากันนะวิธีทำ แล้วก็ลอกโจทย์มาเหมือนเดิม จากนั้นครูจะแบ่งเป็น2ส่วนคือ อันนี้ ตัวที่อยู่นอกวงเล็บคือส่วนที่1แล้วตัวที่อยู่ในวงเล็บ ตรงนี้ คือส่วนที่2ครูก็จะแยกมันออกส่วนที่1ครูก็จะได้ x เท่ากับ ส่วนที่1เราเป็นอะไร x ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับใคร0หรือเท่ากับส่วนที่2ส่วนที่2ของเราคือ x ลบ1เท่ากับ0เราจะแยกออกเป็น2ส่วนนะหาค่า x ออกมาอันแรกเราหาค่า x ได้ยังคะหาได้แล้วนะส่วนแรกเราหา x ค่า x ได้แล้วนะ x ของเรามีค่าเท่ากับ0ต่อไปไปดูส่วนที่2ซิส่วนที่2ของเรา x ลบ1เท่ากับ0ครูอยากได้แค่ x ครูต้องย้ายใครคะ ครูต้องย้ายลบ1ใช่ไหมลบ1ฝั่งนี้เป็นบวกเป็นลบอยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายของเราอะเป็นลบอยู่ใช่ไหมครูอยากย้ายไปฝั่งนี้ มันต้องเป็นอะไรคะ เปลี่ยนจากลบกลายเป็น บวก บวกใครคะ บวก1เราต้องไปเขียนต่อใคร ต้องไปเขียนต่อ0นะ จะเอาไปนำหน้า0ไม่ได้นะ เอาตัวที่มีอยู่แล้วเขียนก่อน จากนั้นนะต่อด้วยตัวที่เราย้ายมา ก็คือลบ1ย้ายมากลายเป็น บวก1เห็นไหมคะ เปลี่ยนจากลบกลายเป็นบวก บวก1จากนั้น0บวก1ได้1ดังนั้นคำตอบของเราได้เป็น x เท่ากับ1ดังนั้นคำตอบของ x เราจะได้เป็น x เท่ากับ0หรือ x เท่ากับ1ยากไหม พอมองออกไหมคะ ต่อไป เราจะแก้สมการ อันต่อไปกันคือ 2x คูณอยู่กับ x บวก1เท่ากับ0ขั้นตอนแรกเราต้องแบ่งก่อน แบ่งอันแรกเป็นส่วนที่1ส่วนที่2ของเรา คือในวงเล็บถูกไหมคือ x บวก1คือส่วนที่2เท่ากับ0เราก็จะต้องแยกส่วนที่1เราก็ต้องแยกส่วนที่1ก่อนถูกปะ ส่วนที่1ของเราจะได้เป็น 2x เท่ากับ0แบบนี้ 2x เท่ากับ0หรือ อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่2ก็คือ x บวก1เท่ากับ0งงไหมคะ ไม่งงเนาะนี่การแค่แบ่งนอกวงเล็บก็คือส่วนที่1ในวงเล็บก็คือส่วนที่2แล้วนำมันไปเท่ากับใคร เท่ากับ0เสมอ เราก็จะได้ส่วนที่1ออกมาคือ 2x เท่ากับ0หรือ x บวก1เท่ากับ0งงไหมไม่งงเนาะ ไปดูที่ส่วนแรกก่อน 2x เท่ากับ0ครูอยากได้ค่า x ตัวนี้ แต่2มันทำไมอยู่เนี่ยมันไม่มีเครื่องหมายอะไรขั้นกลางแบบเนี้ยมันคือการอะไรคะ การ คูณ2คูณอยู่กับ x ครูอยากได้แค่ x ต้องย้ายข้างถูกไหมย้าย2มาฝั่งนี้ ครูก็จะได้ x เท่ากับ0หารด้วย2เปลี่ยนจากคูณเป็นหาร หนูก็จะได้เป็น x เท่ากับ0ส่วน2 0ส่วน2นี้มีค่าเป็น0แต่เมื่อไหร่ที่หนูได้เป็น2ส่วน0แสดงว่าหนูหาค่าได้ไหมคะ หาค่าไม่ได้นะ หาค่าไม่ได้นะ หาค่าไม่ได้นะคะ ดังนั้นครูจะได้ส่วนแรกได้เท่ากับ x เท่ากับ 0 ต่อไปเราไปดูส่วนที่ 2 บ้าง ส่วนที่ 2 ของเราเป็น x บวก 1 เท่ากับ 0 x บวก 1 เท่ากับ 0 ครูอยากได้แค่ x อยากได้แค่ x ตัวเดียวตัวนี้ ครูอยากได้ x ตัวเดียวคือตัวนี้ แต่อะไรบวกอยู่คะ 1 ใช่ไหม มันบวกอยู่ เห็นไหมคะ มันบวกอยู่ ครูจะย้ายไปอีกฝั่ง มันจะต้องกลายเป็นลบ จากบวกตัวเนี้ยกลายเป็นลบ ลบกับใคร ลบกับ 1 เราก็เอาไปเขียนต่อท้ายกับ 0 นะ x จะเท่ากับ 0 ลบ 1 มีค่าได้เท่ากับลบ 1 ดังนั้นคำตอบของ 2x คูณอยู่กับ x บวก 1 เท่ากับ 0 คือ x เท่ากับ 0 หรือ x เท่ากับลบ 1 ต่อไปไปดู x ลบ 2 คูณอยู่กับ x บวก 3 เท่ากับ 0 อันนี้มองง่ายเลย เราก็เขียนวิธีทำก่อน ลอกโจทย์มา จากนั้นเราแบ่งเป็นส่วนที่ 1 กับส่วนที่ 2 ถูกไหมคะ แล้วนำมันไปเท่ากับ 0 ส่วนแรกก็คือวงเล็บแรก ถูกปะ ส่วนแรกก็คือวงเล็บแรก วงเล็บนี้ ส่วนที่ 2 ก็คือวงเล็บที่ 2 แล้วนำมันไปเท่ากับใคร เท่ากับ 0 ครูก็จะได้ส่วนแรกก่อนเลย x ลบ 2 เท่ากับ 0 หรือนำส่วนที่ 2 มาเขียนก็คือ x บวก 3 เท่ากับ 0นะคะครูก็เอาวงเล็บแรกไปเท่ากับ 0 หรือตามด้วยวงเล็บที่ 2 เท่ากับใครคะ 0 นะ อันนี้ไม่น่างงนะ ไปดูแก้ส่วนแรกก่อน x ลบ 2 เท่ากับ 0 ครูอยากได้ค่า x อยากได้ค่า x ตัวนี้ แต่ลบ 2 มันกระทำอยู่ ดังนั้นครูจะย้ายลบ 2 ตรงเนี้ยไปบวก จากลบครูเปลี่ยนเป็นบวกนะ ย้ายข้างอะจากลบอยู่ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นบวก บวกกับใคร บวกกับ 2 เห็นไหมคะว่าครูย้ายมาครูต้องนำไปต่อกับใครคะ ต่อกับ 0 นะ จะไปเขียนนำหน้า 0 ไม่ได้นะ x เท่ากับ 0 บวก 2 ดังนั้น x จะต้องเท่ากับ 2 หรือไปดูส่วนที่ 2 กัน x บวก 3 เท่ากับ 0 ครูอยากได้ x เห็นไหมคะว่าอะไรบวกทำอะไรกระทำอยู่กับ x บวก 3 ใช่ไหม บวก 3 กระทำอยู่กับ x แสดงว่าครูต้องกำจัดบวก 3 โดยการย้ายข้าง ครูก็ย้ายข้างไปฝั่งนี้ จากบวกครูเปลี่ยนเป็นลบ เห็นไหมคะ จากบวกครูเปลี่ยนเป็นลบ แล้วตามด้วยตัวที่เราย้ายมาก็คือเลข 3นำไปต่อกับ 0 นะ ครูจะได้เป็น x ฝั่งนี้ย้ายไปแล้วเราก็จะต้องเหลือแค่ x นะ ไม่ต้องนำบวก 3 มานะคะ ย้ายไปแล้วต้องเหลือแค่ x บวก 3 เราถูกย้ายไปแล้ว มันจะเหลือแค่ x แค่ตัวเดียว ดังนั้น x เท่ากับ0ลบ3ครูจะได้ x เท่ากับลบ3เราก็ได้คำตอบมาแล้ว x ของเราจะเท่ากับ 2 หรือ x เท่ากับลบ3ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะ ตัวอย่างนี้คือ 2x ลบ3คูณอยู่กับ 3x บวก1เท่ากับ0ครูจะแบ่งเป็น2ส่วนแล้วนำมันไปเท่ากับ0ส่วนแรกก็คือวงเล็บแรก ส่วนที่2ก็คือวงเล็บที่2แล้วนำมันไปเท่ากับ0วิธีทำแล้วก็ลอกโจทย์ซ้ำมาปุ๊บเราก็จะได้ เราก็นำส่วนที่1เนี่ยส่วนที่1เนี่ยที่เราขีดเส้นไว้เนี่ยส่วนที่1เนี่ยไปเท่ากับ0 2x ลบ3เท่ากับ0หรือ 3x บวก5ก็คือส่วนที่2ในวงเล็บที่2ใช่ไหมคะ แล้วเรานำไปเท่ากับใคร เท่ากับ0เราไปดูส่วนแรกก่อน แก้ส่วนแรกก่อนนะ 2x ลบ3เท่ากับ0ถ้ามี2พจน์แบบนี้ครูแนะนำให้กำจัดตัวที่ไม่มีตัวแปรก่อนนั่นก็คือใครคะลบ3นะ ครูจะกำจัดลบ3ก่อนเพื่อที่จะหาค่า x ออกมา ครูจะกำจัดลบ3ก่อน มันลบอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครูกำจัดครูก็ต้องย้ายมันไปไว้ฝั่งไหนคะ ฝั่งขวา จากลบเปลี่ยนเป็นใครคะ บวก และตามด้วยตัวที่เราย้ายมาคือ3ย้ายไปแล้วตรงนี้ต้องหายไปเหลือแค่ใคร 2x เท่ากับ0บวก3 0บวก3มีค่าเป็น3ดังนั้นครูได้ 2x เท่ากับ3ครูอยากได้แค่ x ตัวเดียวครูอยากได้แค่ x ตัวเดียว ครูต้องย้ายใคร2ลบ2มันทำอะไรอยู่กับ x คูณนะ เพราะว่ามันไม่มีเครื่องหมายเห็นไหมคะ มันไม่มีเครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบ เห็นไหมคะ มันอยู่ติดกับ x แสดงว่ามันคูณอยู่นะ2คูณ x ครูอยากกำจัด2ตัวนี้ทิ้ง ครูต้องนำมันไปทำไมคะ นำมันไปหารหรือย้ายไปหารนั่นเอง ไปหารกับใคร อ้าว ครูเขียนโจทย์ผิดครูเขียนตรงนี้ผิดนะคะ ตรงนี้ไม่เอานะ เอาไปหารกับ3ครูก็ได้เป็น3หารด้วยใครคะ2ดังนั้น x เท่ากับ3ส่วน2หรือ3หาร2นั่นเอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 1 เศษ 1 ส่วน 2 ถูกไหม ต่อไปดูส่วนที่ 2 บ้าง 3x บวก 5 เท่ากับ 0 3x บวก 5 เท่ากับ 0 ครูต้องกำจัดบอกแล้วถ้ามีหน้าตาเป็นแบบนี้ต้องกำจัดอะไรก็ได้ที่ไม่มีตัวแปรนั่นก็คือใครคะบวก 3 ใช่บวก 5ต้องกำจัดบวก 5 ใช่ไหม บวก 5 อยู่ฝั่งนี้มันเป็นบวกครูต้องกำจัดโดยการย้ายข้าง ครูก็จะย้ายจากบวกไปกลายเป็น ลบ แล้วตามด้วยตัวที่เราย้ายมาก็คือ 5 ย้ายไปปุ๊บบวก 5 ต้องหายไปนะคะ จะเหลือแค่ใคร 3x เท่ากับ0ลบ5 0ลบ5ได้ลบ5ดังนั้นครูจะได้ 3x เท่ากับลบ5 x ของครูจะเท่ากับ อะไรเอ่ยลบ5ส่วนด้วย3นั่นก็คือ3ตัวเนี้ยครูอยากได้แค่ค่า x แค่ตัวเดียวแต่3มันทำไมอยู่คูณอยู่ครูกำจัดมันโดยการย้ายไป หาร ครูก็จะได้ x เท่ากับลบ5ส่วน3หรือเท่ากับ ลบ1เศษ2ส่วนใครคะ3นั่นเองพอได้ไหมครูว่าครูอธิบายช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำดู ลองทำครูมีโจทย์มาให้ คือลบ a คูณอยู่กับ a ลบ5เท่ากับ0อ่ะ วิธีทำลอกโจทย์ซ้ำมา เราก็ต้องแบ่งเป็น2ส่วนใช่ไหม ส่วนแรกก็คือใครลบ a นี่คือส่วนที่1ส่วนที่2คือ a ลบ5นี่คือส่วนที่2แล้วนำมันไปเท่ากับใครคะเท่ากับ0ดังนั้นครูก็จะได้ส่วนแรกคือ a ลบ a เท่ากับ0หรือส่วนเท่ากับส่วนที่2ก็คืออะไรคะ a ลบ5เท่ากับ0นั่นเองไปดูแก้อันแรกก่อนแก้ส่วนนี้ก่อน แก้ส่วนนี้ก่อนนะอะไรมันทำอยู่กับ a เนี่ยลบอะไรเอ่ยมันไม่ได้เขียนมาก็คือลบอะไรคะลบ1นะลบ1ตอนนี้กระทำกับ a ครูอยากได้ค่า a ตัวเนี้ย ค่า a ตัวเนี้ยออกมาแต่ลบ1มันคูณอยู่ ครูต้องย้ายมันไปทำไมคะ ย้ายไปอีกฝั่งใช่ไหมกลายเป็นอะไรเอ่ยกลายเป็นลบ กลายเป็น0หารด้วยลบ1ลบ1มันคูณอยู่กับ a ย้ายไปหารได้ a เท่ากับ0หารด้วยลบ1ครูบอกแล้ว0หารด้วยลบ1นี้มีค่าเป็นเท่าไหร่คะมีค่าเป็น0ดังนั้น a เท่ากับ0ไปดูอีกอันหนึ่งส่วนที่2แก้สมการใช่ไหมมี2พจน์เราต้องแก้สมการตัวที่ ไม่มีตัวแปรก่อนนั่นก็คือลบ5เราต้องย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งถูกไหมคะ จากลบย้ายมากลายเป็นบวก แล้วตรงนี้ลบ5ก็จะหายไปนะ เหลือแค่ a a เท่ากับ0บวก5ดังนั้น a เท่ากับ5พยายามเขียนเครื่องหมายให้ตรงกัน เว้นระยะห่างหน่อยก็ได้ เวลาทำนะคะ นักเรียนก็ แบ่งออกเป็น3ส่วน แบ่งส่วนแรกก่อนเขียนก่อน แล้วก็เว้นระยะสัก นิดหน่อย ไม่เบียดเสียดเกินไป แล้วตามด้วยหรือ จากนั้นก็เว้นอีกรอบนึง แล้วก็ตามด้วยส่วนที่2นะ แล้วครูขอเตือนเรื่อง เขียนเครื่องหมายต้องเขียนให้ตรงกันนะคะ เศษส่วนต้องใช้ไม้บรรทัดนะ วันนี้ครูก็ ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาต่อกันในคาบหน้า ไปดูแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดวันนี้ครูมีให้8ข้อ ถ้าใครมีหนังสือเรียนนักเรียนก็ไปทำได้ในหน้าที่56แต่ถ้าใครหนังสือเรียนยังอยู่ที่ครูนะคะ ครูก็ต้องขออภัยด้วย นักเรียนก็ทำใส่สมุดคณิตหลักแล้วนำมาส่งครูในวันที่เปิดภาคเรียนนะคะ เขียนหน้าให้ครูด้วยว่า การบ้านแบบฝึกหัดนี้ในหนังสือหน้าที่เท่าไหร่ เข้าใจไหมคะ มีทั้งหมด8ข้อนะ ลองไปดู ครูเขียนตกหล่นเห็นไหมคะ ตรงนี้ต้องเป็นเท่ากับ0นะ ตรงนี้พลาดทิ้งไป มีทั้งหมด8ข้อนักเรียนลองดูตัวอย่างแล้วลองฝึกทำดูนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนทักมาถามครูได้นะคะ วันนี้ก็จบการนำเสนอไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ